ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องพี เค ดับเบิลยู นะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการหาเพชรหนึ่งพันเพชรในวันเดียวนะครับผม พอเราได้เพชรมาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ <coughs> เก็บดองเก็บพันเก้าร้อยยี่สิบเพชรเพื่อไปซื้อตัวดำได้นะครับผมเราก็สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ อืม วิธีที่หนึ่งอยู่ที่ภารกิจนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรต่อวันนะครับผมตรงภารกิจ และตรงต่อไปก็จะอยู่ตรงที่กิลนะครับผม เข้าไปที่กิล เลื่อนมาทางซ้ายทางซ้ายจะเจอตรงข้อมูล ให้พวกเราเก็บคนในกิลเก็บ active ให้ครบหนึ่งพันหกร้อยก็จะได้มาห้าสิบห้าเพชรเลยนะครับผม แล้วก็ นี่ตรงนี้ประลองศึกดวล นี่ เล่นทุกวันวันละหกเอาให้ชนะนะ แล้วก็จะได้มาห้าสิบเพชรฟรีๆแล้วก็ดวล real time นี่ มันจะมีเวลาของมันอยู่นะดวล real time ผมบอกไว้ก่อนนี่เวลา เล่นให้ครบหกครั้งต่อวันตามเวลาของมันที่มันกำหนดไว้ นี่ เอาผิดทางแล้วผิดทาง ทางซ้ายซ้ายซ้าย เข้าไปในบ้านชวจะอยู่ตรงที่ quest นะครับนี่ quest อยู่ข้างล่างตรงคอมพิวเตอร์ นี่ นี่ทำตามดาวนี่ให้ไม่ได้นะ ก็จะได้มาห้าสิบเพชร ก็ เอา กดเข้ามา กิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะที่ประลอง ให้หัวกิวของคุณแล้วก็คุณเป็นหัวกิวนะกดเข้าตัวนี่แล้ว นี่ทำตามภารกิจของมันเลยนะถ้ากดจะได้หนึ่งร้อยเพชรนี่ อันนี้ยี่สิบเพชร ให้ทุกคนกดไปตรงที่ free item นะครับในขวาบนนี่ แล้วก็จะได้เวลาสองร้อยห้าสิบเพชรนะ มันจะมี cooldown อยู่ห้านาที อีกอันนึงก็อยู่ที่ไซตามะนะ นี่กดมาที่ภารกิจข้างล่าง กดไปที่เป้าหมายของสีส้มนี่ก็ได้มาอีกสามสิบเพชร ฟรีเลย เดี๋ยวก่อนเราลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งนี่กดแชร์จบแชร์ตรงคาร์โซน ก็ได้วันละห้าสิบเพชรทำได้ทุกวันเลยนะ แล้วก็ลามาลอง นี่ แป๊บหนึ่ง กดรางวัล กดสิ เอาไม่ติด นี่กดรางวัลนะคะ นี่เพียงแค่เราขึ้น rank diamond มา ก็จะได้วันละสองร้อยเพชรนะครับผม ซึ่งทัวร์มันจะได้อยู่ในกล่องจดหมายนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม บ๊ายบาย